ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับทีมหนีโซนอันตรายอย่างปลาทูคะนองสมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับ ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยฝนได้ตกลงมาอย่างหนักเลยนะครับทำให้สภาพพื้นสนามนั้นเจิ่งนองไปด้วยน้ำนะครับ ก็มาดูครับว่าเกมนี้เชียงใหม่จะคว้าชัยในรังได้ติดต่อกันอีกเกมหรือไม่ เนี่ยฮะเล่นกันก็น่าจะลำบากเหมือนกันต้องโยนยาวใส่กันก่อนนะครับในช่วงแรก ยังหาจังหวะแล้วก็โอกาสยังขัดขัดเกินๆด้วยกันทั้งคู่ครับเชียงใหม่ทักทายก่อนจากฟรีคิกของวลิตันบรูโน่จังหวะนี้ครับแต่ว่าโดนปัดเอาไว้โดยจิรายุทธเอี่ยมอ่อนนะฮะนายทวารของปลาทู ลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ทศพลชมชนแปสวนเข้าไปแล้วโดนสกัดออกมานะครับยังไม่ได้ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี โอกาสของสมุทรสงคราม เอฟ ซี ก็มีเหมือนกันนะฮะจังหวะนี้หลุดขึ้นมาแล้วกดด้วยซ้ายแบบไม่จับนะครับยังไม่ได้ฮะลูกยิงของวรายุทธกล่อมนาคครับ พิรวิทย์ฤทธิ์ศรีบูลหลุดขึ้นมาทางขวาแล้วเปิดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้ประตูที่ต้องการจนได้นะฮะ เอแมนอภิวัฒน์เพ็งประโคนเข้ามากดดันจังหวะนี้ฮะทำให้ยุวราชดำสูงเนินนั้นสกัดพลาดครับดูภาพช้า เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าบอลนั้นน่าจะโดนเท้าของแนวรับสมุทรสงครามแล้วก็น่าจะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองนะของยุวราชดำสูงเนินครับแต่ก็ต้องให้เครดิตของทางด้านบอลพิรวิทย์แล้วก็แมนอภิวัฒน์ด้วย จังหวะนี้อนุพันธ์พลับเกลี้ยงนะฮะที่เปลี่ยนตัวลงมาแทนพีรวิทย์ที่เจ็บนะฮะยิงไม่เต็มเท้าครับมาน่าเสียดาย จบครึ่งแรกครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็นำสมุทรสงคราม เอฟ ซี อยู่แบบเสียวๆว่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแม้จะมีโอกาสยิงหลายครั้งเลยแต่ว่าภาพสภาพพื้นสนามก็เล่นยากเหมือนกัน มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับจังหวะนี้ธีรพงษ์เปิดเตะมุมเข้ามามงไม่ดีแล้วมาเข้าทางอนุพันธ์พลับเกลี้ยงฮะสองประตูต่อศูนย์ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี หนีห่างไปเลยนะฮะเริ่มครึ่งหลังมาได้แค่นาทีเดียวนะลูกนี้สำคัญนะครับมาได้ในช่วงเวลาที่เหมาะสมครับ ดูฮะ โผล่ครึ่งหลังมาปั๊บเดียวเชียงใหม่หนีไปลูกแนวรับทีมเยือนสกัดไม่ดีนะฮะเข้าทางปืนของเจ้าฝุ่นครับประตูแรกของอนุพันธ์พับเกลี้ยงในฤดูกาลนี้ครับ แปจ่อๆเข้าไปครับสองประตูต่อศูนย์ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี จังหวะนี้เปรมบุตรฮะ นักเตะของปลาทูคะนองได้เปิดเข้าไปแล้วมายังสกัดออกมาได้ครับก่อนที่จะกดสวนเข้ามาแต่ไม่ตรงกรอบนะครับ เป็นทางด้านของโอลิเวียราซันฟินรัมบัวนะครับ เชียงใหม่ลุยมาใหม่ครับจังหวะนี้บรูโน่พลิกมาแต่จังหวะที่จะยิงนะโดนบีบมุมแล้วนะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของจิรายุทธเอี่ยมอ่อนเข้ามาขวางเอาไว้ ธีรพงษ์ดีแหมเปิดเตะมุมเข้ามาครับจังหวะต่อเนื่องไปชนเสาจะซ้ำลูกนี้ไม่ได้ครับธีรชัยคำเพียร มาแล้วผู้ตัดสินก็เป่าไปแล้วด้วยครับลูกนี้เชียงใหม่ยังไม่ได้ครับโอ้เจ้าเพียวเกือบจะเตะมุมเข้า <laughs> แต่ในจังหวะนี้ครับอภิวัตเปิดเข้ามาคิมฮโยจินมงแล้วเสร็จเลยครับโอ้โหปัดแบบนี้ไม่เหลือแล้วมาเข้าทางเจ้าฝุ่นอนุพันธ์พลับเกลี้ยงฮะ คนเดียวสองประตูครับวันนี้ยิงเบิ้ลครับสามประตูต่อศูนย์ครับดูฮะ บอลมาเข้าทางซัดจ่อๆเลยครับลูกนี้เจ้าฝุ่น ว่าแล้วเจ้าตัวคงจะลืม <laughs> ว่าโดนใบเหลืองมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วดันไปถอดเสื้อเสร็จเลยครับโอ้โห รู้เท่าไม่ถึงการเชียงใหม่เอฟซีเหลือสิบคนครับอนุพันธ์พลับเกลี้ยง ฮีโร่ยิงเร็วสองประตูแต่มากลับต้องออกจากสนามไป โอ้เชียงใหม่มา แต่ปลาทูขนองก็ ไม่น้อยหน้าครับเหลือสิบคนเหมือนกันนะฮะเป็นเหลืองที่สองครับโอ้โหทางด้านของพงศกรจันหอมฮะ ถัดมาไม่กี่นาทีครับมาสิบคนเท่ากันแล้ว แม่อภิวัตเปิดเข้าไปแล้วครับลูกนี้ยังสกัดไม่ดีเท่าไหร่เอาแล้วครับบรูโน่มาที่อภิวัตยกข้ามมาอภิวัตลุยเข้าไปแล้วโดนเสียบลูกนี้ล้มลงไปผู้ตัดสินชี้ไปที่จุดโทษครับท่านผู้ชมโอ้โหเชียงใหม่ เอฟ ซี เอาแล้วครับ มา จังหวะที่จะ หลุดเข้าไปของอภิวัตเพ่งประโคนเนี่ยฮะเกี่ยวหลบมาแล้วแล้วครับ แล้วโดนเข้ามาขวางเอาไว้โดยวรวุฒิโคชชาดานะครับ จุดโทษเลยผู้ตัดสินก็วิ่งตามมาเห็นพอดีครับ ว่า เป็นบรูโน่ครับลุกขึ้นมาสังหารครับว่าเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับนี่บรูโน่เท่ากับว่ายิงจุดโทษได้สองนัดติดต่อกันเลยนะเกมที่แล้วก็ยิงใส่ พี ที ที ระยองได้เลยครับบรูโน่ comeback กลับมาก็มีสกอร์มาฝากแฟนๆด้วยครับ สี่ศูนย์ พูลสวัสดิ์กับเชียงใหม่ เอฟ ซี ตอนนี้เล่นสบายแล้วครับ ท้ายเกมทีมเยือนมีโอกาสเหมือนกันครับเปิดเข้ามาแล้วเข้าแปรลูกนี้แต่ว่าโดนไม่เต็มเท้าฮะยังไม่ได้ครับเจ้าตัวเสียดายฮะวรายุทธกล่อมนาคนะครับ หมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านถล่มสมุทรสงครามไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับคว้าชัยในรังได้ติดต่อกันอีกเกมหนึ่งครับ
ก็นะฮะก็ ก็ต้องขอบคุณนะฮะ <laughs> แต่วันนี้ไม่ค่อยเครียดสักเท่าไหร่นะพอผ่านครึ่งแรกไปได้นะแต่ว่าวันนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะทั้งสองทีมนะฮะเพราะว่าจะเล่นเทคนิคมันก็ยากทั้งคู่เลยนะเพราะน้ำเจิ่งนองแต่ว่าพอครึ่งหลังมานะฮะพอน้ำมันมันลดก็สามารถต่อบอลได้นะฮะแล้วก็เราลองมาได้เร็วด้วยนะฮะแล้วก็ลูกที่สองลูกที่เอ่อลูกที่สองมาได้เร็วเพราะนั้นคลายคลายความกดดันกดดันเราเยอะครับผมโอ้ขอบคุณฮะนะฮะเปียกฝนอีกแล้วนะฮะแต่ว่านะฮะวันนี้อาจจะแฉะกันหน่อยนะฮะแต่ว่า รูปเกมมันมันมันเข้าเทคนิคมันมันลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นเราโชคดีที่ได้ลูกที่สองเลยฮะจุดเปลี่ยนเกมของเราก็ขอบคุณแฟนบอลชาวเชียงใหม่นะพวกผมก็ทำงานหนักกันต่อไปครับขอบคุณครับ